ตัวนี้ชื่อจินจัดไฟเลยแล้วกัน
ทำงานหนักเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> มันได้อะ background มันได้อะ
พอคนที่ได้ซื้อไฟจริงๆอ่ะจะรู้ว่าไอการซื้อไฟเนี่ยแหละคือจุดเปลี่ยนของภาพจริงๆครับสวัสดีครับวันนี้ผมจินจากรายการจินจัดไฟนะครับแล้ววันนี้เรามาที่ออฟฟิศของพี่ซีนะครับนี่
วู้ฮู้จินจัดไฟใช้ใจจัดแล้วฟินนี่วันนี้นะคะ
ตอนแรก พี่ไม่เคยใช้ไม่เคยใช้คำนี้เลยขอยืมนะพี่
เอาล่ะได้เลยค่ะวันนี้เดี๋ยวซีจะเป็นพิธีกรคู่ให้นะคะคุณจินคะ
เทปหน้าเจอแน่ ได้ครับโอ้ยผมนี่เขินเลยครับงั้นพี่ซีครับวันนี้เราจัดไฟตรงมุมไหนของออฟฟิศพี่ดีครับ
คือจริงๆแล้วอะโซนเนี้ยก็เป็นโซนที่ใช้คำว่าเราใช้บ่อยมากเพราะบางทีตอนนี้ไม่ได้เข้าที่ช่องสามใช่ไหมถ่ายเป็นวิดีโอแล้วก็แบบส่งเป็นรายการข่าวไป
ใช้บ่อยใช่ไหมพี่ อือฮึ ครับผม
ซึ่งมันก็จะกรีนบ้างแบบเทาบ้างอ่าอ่าอ่าแต่ว่ามันก็จะมีโซนที่พี่ภูมิใจนำเสนอมากเพราะว่าพี่รักงานอาร์ต
นี่ไอ้พวกนี้ ตรงนั้นใช่ไหมพี่
เอาตรงนั้นละกันมันดูแบบมันดูมี character
ได้ครับ พี่ซีพาเดินไม่ได้เลยครับผม
มันดูมีสไตล์
เป็นมุมโปรดของพี่ซีเลยใช่ไหมพี่
มุมน่ารักของเราค่ะ
มันเป็น
มันเป็นแม่เหล็กมันเป็นกระดานแม่เหล็กเห็นปะ
อืม
แล้วเราสามารถย้ายลูกตาย้ายปากย้ายอะไรกับมันได้นะคะ
ไปไหนก็ได้ใช่ไหมพี่
ใจดีกับมันหน่อยเพราะว่ามันชอบโหลดที่เรามาแปะเพราะว่าเราอยากได้ฉากที่มันมีแบบมีตีบขึ้นมานิดนึงอ่ะ
หืม อืม
ไม่ได้อยากให้มันแบบแบนไปหมดเพราะเวลาถ้าเราจัดไฟหรือยิงไฟถ้าถ้าจัดเป็นนิดนึงอะไรเงี้ยก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูมีมิติแล้วก็เราใช้ตัวพวกนี้มันเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นสีขาวไม่มีการย้อมสีนะขาวดำเทานะคะในธีมนี้เนี่ยเวลาจัดไฟสีสีก็จะจะเปลี่ยนไปตามสภาวะสีมันได้ค่ะทุกตัวก็จะมีชื่อนะคะสมชายสมปองนะคะก็อยากตั้งชื่อสักตัวไหมคะ
อืม ก็คือเป็นเครื่อง original อ่าใช่ใช่ใช่ เออฝากชื่อตัวเองไว้ที่ตัวไหนดี
ฝากชื่อตัวเองไว้เออโอเคหน้าเหมือนคุณจินที่สุดเนี่ย
ต้องมีหนวด
ดูแล้วคิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้คล้ายคุณจินมากนะคะ
ผม
นะคะตัวนี้ชื่อจินจัดไฟเลยแล้วกัน
<laughs> หนวดมันแบบสี่เหลี่ยมพอดีเลย
ได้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  ตั้งชื่อตามแขกที่มาเยือนเออได้ได้ได้ไปได้ไหมอ่ะคุณจิน
ได้พอดีครับวันนี้พี่ซีใส่ชุดสีแดงพอดีแล้วมันเป็นคู่ตรงข้ามกับสีเขียวเลย
ก็ Jingle Bell Jingle Bell Rock นะคะ
ตอนแรกผมไม่คิดเลย
เขียวแดงเออลืมคิดไปว่ะไม่มีใครเตือนเลยอ่ะ
สีแดงพี่พอดี
ไม่มีใครเตือนเลยยังไม่คิดว่าเลยอ่ะ
อ่าไอครับพี่ฝากย้อมสีเขียวให้กลายเป็นสีน้ำเงินหน่อยนะครับ <laughs> หัวเราะอย่างเดียว
ไอทำได้ใช่ไหมคะพี่ฝากย้อมเสื้อสีแดงพี่เป็นสีดำๆด้วยได้ไหม
นี่ ส่วนสีดำพี่ขอเป็นสีขาวนะครับ
เกิดเป็นตากล้องสมัยนี้ต้องต้องดูแลตัวเองได้เอออ่าไม่เลือกงานไม่ยากจน
โหดร้าย เกิน แต่ไม่มีเวลานอนตายก่อน พี่ซีอยากได้ลุคประมาณยังไงครับ
คือปกติอ่ะเราจริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิด preferable เลยคือแบบที่หนึ่งชอบ daylight แต่ในความเป็นจริงจะให้ไปถ่าย
อืม
outdoor แบบตลอดเวลานี่ก็โควิดอีกใช่ป่ะ
ก็ไม่ได้ ใช่
ก็ไม่ได้อีกแล้วมันพอเลยแปดโมงครึ่งตรงนี้ก็แสงก็ไม่ได้อีกนะคะก็
จริง มันไม่เป็นลำแล้วมันไม่ได้มาเป็นเส้นแล้ว
ใช่น้องท่อนเนี่ยเนี่ยอยู่ตรงนี้นะคะน้องน้องท่อนมาตรงนี้ตรงนี้ช่วยขายหน่อย คือบางภาพที่น้องท่อนถ่ายเนี่ยก็จะมีภาพที่เราแบบเฮ้ยอันนี้ใช้ daylight ช่วงไหนแต่ว่าเพิ่งทราบว่าเป็นไฟที่
ไฟทำไมใช่ครับ
จัดมาให้เออมันดูมีมีมีตีบมีอะไรมันเรียกว่าอะไรไม่รู้อะ อ่า
อื
ทำไมมันถึงเรียกว่าแนนไลท์อะคะ
ประวัติมันตลกมากครับ สามสิบ ปีแล้วด้วยนะบริษัทแนนไลท์นี่มีมีประวัติมา
เออ
สามสิบ ปีแล้ว มีทั้งแนนไลท์แนนลักซ์แนน
ถ้าสามสิบปีเรานั่งท่าทางเขาจะเล่ายาว
เดี๋ยว
ถ้าทางสามสิบปีว่ะ
อยู่ด้วยใช่ไหม
เออ อยู่ด้วย อยู่ด้วย อยู่ด้วย
สรุปง่ายๆ คือเมียเจ้าของ
ชื่อแนน
ชื่อแนนครับ เรื่องจริง
ท่อน ท่อนไลท์
ง่ายยังไงง่ายยังไง
ซีไลท์ ใส่เข้าไปนะ วันหลังนะ
เออถ้ามีไฟของตัวเองก็เป็นซีไลท์เลยพี่
เออ เออเหรอจริงนี่พูดจริงเหรอใช่ป่ะ แนนไลท์เนี่ย
แนนไลท์จริง
จริงเหรอ คือจริงๆซีซีเป็นคนที่ไม่รู้ว่าไอการจัดไฟแบบนี้แบบนั้นมันเรียกว่าอะไรนะแต่เวลา
ๆครับผม
brief น้องท่อนเนี่ยก็จะบอกว่าท่อนขอหน้าพี่เนี่ยคือด้วยความหน้ามีดั้งนะคะเวลาพอสาดไฟอยากได้เงานะ แต่พอสาดไฟแล้วเงาตกข้างนี้ค่ะ มันก็มันก็ดูแบบหน้าตามันดูเหมือนโซมอะเหมือนคนนึกออกว่ามัน
อ๋อ ได้ครับ
หน้าตาดูมีตีบค่ะ
ผมนี่ไม่มีปัญหานั้นเลยครับส่องมาข้างๆนี่ก็ทะลุมาข้างๆตลอดเวลา โอ้ยคิดคิดถึงบ้านเด้
ชมตัวเองหรือว่า เอออยากได้หน้าแบบ bright เหมือนกับสตูช่องสามแต่คือสตูช่องสามไฟเยอะมากคือมันยิงสารพัดสารพี
อ่า อ่า ตัวช่องสามไฟอย่างนี้ใช่ไหม
ยิงจะไม่มีเงาเลยอ่ะบางทีก็รู้สึกแบนไงอันนั้นอ่ะ
<laughs> ยังไม่มีเงา อ๋อใช่ใช่
ตัดผมผมเลยตัดปัญหาไง
ทำไงพี่
เอาไฟช่องสามอ่ะรวมเป็นก้อนเดียวก็สาดเข้าหน้าพี่
อ๋อเหรอท่าน อย่างนั้นเลยเหรอ
เป็นก้อนเดียวกลมๆแล้วก็
อ๋อ
ตุ๊บ
เดี๋ยววันนี้เราลองใช้กัน
เออโอเคค่ะแล้วข้างหลังก็จะชอบแบบว่าจริงๆอยากแบบให้มันดูเหมือนมืดๆดูแบบไอ้คนที่นั่งอยู่ดูเด่นๆของมันเวลาจับโต๊ะมันจะได้ดูเด่น
แล้วเท่ากับว่า อือฮึ อ่ะคือไม่ได้แบบว่าสว่างเท่ากันมีสว่างกับสว่างน้อยลงมานิดนึง
ๆใช่ ใช่พอสว่างเท่ากันหมดเนี่ยหน้าคุณจินด้านหลังเนี่ยมันก็จะเด่นขึ้นมาซึ่งเราไม่รู้จะเอาอะไรเด่นดี
วันนี้วันนี้ผมจะเอาไอ้ไอ้น้องเนี่ย ยิงไปที่หน้าหนวดโดยเฉพาะเลย ติดไหมเนี่ย ติดไหมติดยังติดยัง
เป็นเหมือนลักษณะเหมือนพิธีกรคู่ เฮ้ยท่านได้เหมือนกันจริงๆได้เหมือนกัน
ผมถามคำเดียวพี่
ภูมิใจ
เพื่อ
โอเค
งั้นเท่ากับว่าโจทย์แรกคือหน้าเคลียร์
ค่ะ
โจทย์ที่สองคือข้างหลัง
หน้าหน้าเรานะไม่ได้หน้าคุณจินนะข้างหลังอะ
หน้าหน้าหน้าพี่ซีเคลียร์
หน้าเรานะเออ
แล้วข้างหลังก็มีมิติ
มีเออมีมิติไม่แย่งซีนกันเกินไป
ต้องเป็นสีด้วยไหมครับ
ต้องเป็นสีไหมแปลว่าอะไรวะ
ใช่เลยเหรอ
ต้องเป็นใช่เหรอต้องใช่ไหม
จัดเลย เอาเต็มที่
เป็นใช่ต้องเป็นสี
ก็
เอายากยาก
ไม่ก็ก็ดูจากชุดที่ใส่มาวันนี้ก็คือ
อ๋อโอเค
อืม
เหมือนมีนกรู้อะกระซิบอยู่ข้างๆ เอาเลย เอาเลย เอาเลย
เตรียมกันมาแล้วนะตอนเช้าอ่ะทอน
เอาเลยพี่เอาเลย
เอาเลยเอาเลย
ทอนเอาเอายากยากเอาโจทย์ยากยาก
เอาเลยเข้ามาแล้ว เอาเลย
เออ
งั้นเดี๋ยวให้พี่ซีไปพักก่อน เดี๋ยวผมพาทุกคนดู
ค่ะ
surface ห้องนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาจัดไฟกันครับผม
เขาเรียกห้องเราว่า surface ไม่เคยได้ยินมาก่อนท่อนต้องจัด surface ห้องนี้ให้ดูมี
โอเค
ได้ครับได้
สับใหม่มาอีกแล้ว
ได้ ได้ค่ะเดี๋ยวนั่งรอค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปดู surface กัน ครับทุกคนครับตอนนี้อยู่กับพี่ท่อนนะครับ
ครับพี่
นี่เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ครับผม เป็นทุกอย่าง everything Jingle Bell ทุกอย่างในในในที่นี้คือ
เป็นตากล้องตอนนี้ยังไม่เป็น editor ใช่ไหมพี่
ยังครับยังแล้วก็ไม่อยากเป็นด้วย
อ๋อยังยังครับ <laughs> ก็คือเป็นตากล้องคนดูนู่นนี่นั่นหลังกล้องแล้วก็คอยดูแลเรื่องไฟจัดไฟนู่นนี่นั่นให้ช่องพี่สีทั้งหมดเลยครับ
ใช่ครับก็หลักๆแล้วก็คือทุกอย่าง
อืม
ที่เกี่ยวกับงานถ่ายทั้งหมดภาพนิ่ง
งานถ่ายทั้งหมดงานภาพ
ภาพนิ่งวิดีโอรวมทั้งกราฟิกด้วย
อ่า ทีนี้ให้พี่ท่อนพาดูสตูดิโอดีกว่าครับว่า
ได้ครับ
หน้าต่างมัน <laughs> ใหญ่ขนาดเนี้ยกว้างขนาดเนี้ย
อืม
ใช้วิธียังไงถึงจะแบบจัดการเรื่องแสงได้บ้างพี่
ง่ายนิดเดียวแค่ตบมือ
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรออันไหนพี่ลองได้ไหมพี่
จริง
ไม่ลงจังหวะ อือหือ
อ่าผิด
นี่ไงปิดแล้วกำลังมา
ผิดคิวไปนิดนึง <laughs> ผิดคิวไป
จริงๆมันเป็นผ้าม่านแบบไหนใช้คำนี้ดีกว่าพี่มันเป็นผ้าม่านหรือมันเป็นอะไรอ่ะพี่เพราะผมเห็นรู้สึกว่ามันมันปิดได้ดีมากเลย
ไม่ จริงๆ คือ มันเป็นผ้าม่านครับที่ไว้สำหรับเป็นผ้าม่านบ้านอาคารสตูดิโอคือได้หมดเลยผม
อือฮึ
request เขาไปว่าผมอยากได้ผ้าม่านที่มันทึบแสง ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋ออย่างนี้คือเราเรียกทึบแสงร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมพี่
ใช่ครับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะไม่ไม่ไม่อยากได้อ่ะเห็นไหมกล้องมืดทันทีทันใด
อืม อ่าอ่าเพิ่มให้เขาเพิ่มก่อน
<laughs> ขอไฟหน่อย
ขอไฟหน่อย
โอเค ทึบแสง ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแล้วม่านอ่ะมันสามารถที่จะเลือกได้ว่าโปร่งแสงห้าสิบทึบทึบแสง
อือฮึ อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมโปร่งแสงทึบแสง
หรือ จะได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบ มันเลือกเป็นเปอร์เซ็นต์ได้เลยปกติเวลาม่านใช่ไหมมันก็จะติดเท่ากับขอบหน้าต่าง
ถ้าเอาขอบหน้าต่างพอดีเป๊ะ
ใช่ใช่แต่ว่าของผมเนี่ยบอกว่าพี่ขอออกมาเลยหน้าต่างหน่อยเพราะว่ากลัวแสงมันจะลอดออกมา
อ่า อืม ออกมาเลยหน้าต่างแล้วก็มีไอ้ตัวนี้มาปิดด้วย
ถูกครับถูกอ่ะอันนี้หน้าต่างใช่ป่ะอันนี้หน้าต่างนี่นี่ขอบ
อือฮึ ใช่พอปิด
ไม่ สนิทแบบ
ไม่มีแสงเข้าเลย
แทบ ใช่ครับแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย control ได้พี่อยากได้แบบแสงข้างล่างหน่อยนึงข้างบนหน่อยนึง
อืมอืมอืมเปิดนิดเปิดหน่อยใช่ไหมพี่
แบบนี้ ใช่ครับอันนี้ก็เขาก็จะได้แบบจากซ้ายไปขวาขวามาซ้ายจากบนลงล่าง
อ๋ออ๋ออ่าอ่าอ่า
แต่ไม่มีล่างขึ้นบนนะ
กำลังขึ้นบน
<laughs> โอเค
โอ้มันอยู่ข้างบนแล้วไฟปกติที่ติดในสตูนี่คือไฟอะไรอะพี่
ใช่ เป็นไฟดาวไลท์ปกติครับเป็นเฟดบ้านปกติเลยครับใช่
ดาวไลท์ปกติเลย อืมอ๋ออีกอย่างหนึ่งก็คือวันนี้เราใช้โซนี่ใช่ไหมพี่เดี๋ยวใช้เลนส์ประมาณสามสิบห้าใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับตอนนี้ใช้สามารถ
เดี๋ยวเราอาจจะเลื่อนโซฟาไปข้างหน้านิดนึงเพื่อเพิ่ม depth of field ให้แล้วก็จะได้มีทางเลือกในการจัดแสงเยอะขึ้นให้พี่ซีด้วย
อ๋อ โอเคดี
ได้งั้น
ลุย
เดี๋ยวเราจัดกันเลยดีกว่าเนาะ
ไหม
กีตาร์ยามเย็นกับรายการไปจัดไฟฮะมันได้อะ background มันได้อะเออ
เป็นไงครับพี่ซีชอบไฟแบบนี้ไหมครับ
สวยอะเหมือนตอนนี้เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกา
เมื่อกี้เราพูดกันถึงเรื่องแสงอาทิตย์อะเนาะใช่ไหม
เอ อแต่นี่คือปิดม่านหมดเลยแล้วก็อันนี้คือยังไงคะช่วยช่วยเล่าทฤษฎีให้ซีฟังหน่อยนึง
นี่เป็นม่านหมดเลย ได้ครับงั้นเริ่มจากตัวหลังก่อนเลยดีกว่า
อืม
ตัวหลังก็คือเมื่อกี้เหมือนที่คุยกันว่าผมไม่อยากเน้นหน้าผม
แต่อันนี้หน้าก็ไม่ได้เด่นมากนะ
หน้าตัวเด่นเหมือนกันหมดก็คืออยากเน้น
อ่า
background
ค่ะเขาเขาเรียกว่าอะไรคะแบบนี้
ก็เป็นงาน art อะไรพวกเนี้ยที่จริงแล้วมันมันจะมีสามแบบก็คือ key ที่เป็นตัวหลักมี fill ที่คอยแบบลดเงาทำให้หน้าสวยขึ้นอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วก็จะมีคลิกข้างหลังซึ่งคลิกมีหลายแบบมากจะยิงใส่หัวก็ได้จะยิงใส่กำแพงก็ได้
อ่า แต่ส่วนใหญ่แบบนี้ก็คือจะเบา soft ๆให้อยู่ที่กำแพง
ใช่ครับผมรู้สึกว่ามันธรรมชาติมากกว่าคือแบบบางคนอาจจะชอบแบบว่าที่ยิงมาที่หัวเลยก็แล้วแต่ถ้าสมมติอยากเน้นตัวเองเน้นแบบว่าเน้นเฮ้ยวันนี้ฉันจะพูดเรื่องสำคัญนะ
ค่ะ อ่า
ก็ใช้ได้แต่ทางผมผมจะชอบแบบธรรมชาติก็คือแบบไฟมันไปที่ background เหมือนเราอยู่บ้านอ่ะ
อ่า
เราอยู่บ้านเราโอเคไฟมันไป background นะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วนี่ทุกคนจะได้เห็นว่าเราก็มีโคมไฟอีเกียนะคะ อยู่ที่ เอ่อ บนหัวเราหนึ่ง
ด้านหน้าของเราแล้วก็ตัวนี้อีกหนึ่ง
มันเหมือนโคมไฟอีเกียเลยพี่
เหมือนอะไรใช่ป่ะตัวนี้
อันนี้คือหมายความว่าอันนี้เอาไว้ browse กระจายแสงใช่ไหมคะ
ใช่ครับตัวนี้แรก lantern ครับใช่แบบตะเกียงอะไรเงี้ยจริงอะเอามันมาแทน
เออ
key กับแทน fill เลยก็คือแทนแบบแทนตัวที่แรงสุดที่ปกติเขาต้องยิงข้างๆใช่ไหมพี่แล้วเขาจะหา
คือ อ๋อแสบตามากเมื่อก่อนอะ
<laughs> แล้วเขาจะหาโฟมมาแบบไว้ข้างนึงอะไรเงี้ยใช
เบ้าหน้าตาเกือบบอดเอ้ย
่
ตอนนี้ก็จะเป็นแบบ lantern เบา
อันนี้ก็จะ soft ลงใช่ครับตัวนี้มัน soft มันมีข้อดีด้วยพี่ถ้าสมมติพี่ซีนั่งตรงนี้ใช่ไหมครับเราเอาตัวนี้ไว้อะเวลาที่มันส่องลงมาที่หน้าเนี่ยมันจะไม่เหมือนไอ้ตัวพวกนั้นที่ส่องแล้วเกิดเงาตัวนี้คือพอส่องขึ้นมาปุ๊บใต้ตาก็ไม่มีเงาจะมีเงาแค่ตรงนี้ครับพี่
ๆอืม อืม อ๋อ ใต้ตาไม่มีเงาแต่อย่ามีตีนกา
ที่แก้ม
เงาไม่กลัวกลัวตีนกา
ใช่
ค่ะ แล้วด้านหลังนี่คือจริงๆนี่ย้ายเก้าอี้ออกมาไกลมากนะคะคุณจิน มันเกี่ยวข้องกับเลนส์หรือมันเกี่ยวข้องกับไฟหรือมันเกี่ยวข้องกับอะไร
ก็ ผมนอนได้เลย จริงเกี่ยวข้องทั้งเลนส์ทั้งไฟครับพี่อาเลนเนี่ยทุกคนก็คงรู้กันอยู่แล้วว่ายิ่งย้ายนู่นย้ายนี่มันก็จะมีแบบพวกละลายหลังเยอะขึ้นจริงไฟก็มีระยะของมันเหมือนกันครับเพราะว่าถ้าพี่ซีเอาไอโซฟาเนี่ยไปไว้ใกล้กันมากไปใช่ป่ะไอไฟตัวเนี้ยมันก็จะเลยไปตัวหลังด้วย
อ๋อ อ๋อมันรบกวนกัน
ซึ่งเราอยากจะแยกคุมกัน ใช่เราอยากจะแยกคุมกันว่าอยากให้ข้างหลังมันมืดอยากให้ข้างหลังมันไม่มีอะไรเลยก็อยากให้ข้างหน้ามันมืดอะไรเงี้ย
อืม อ่า
ลองเล่นไหมครับนี่ควบคุมด้วยรีโมทครับพี่
เฮ้ย ขอยืมหน่อยดิ เฮ้ย มีรีโมทเปิดไฟบ้านด้วยอ่ะ
มีนี่อันนี้เดี๋ยวนะผมดูก่อน
สิบสอง channel เลยเหรอคะ รีโมทตัวนี้
สิบสอง Channel ครับ
ก็คือสามารถสั่งได้ สิบสอง หลอด
ใช่ครับหรือมากกว่านั้นเพราะว่าที่จริงแล้วอย่างเงี้ยอันนี้
ใช่ปะคะ
Channel สี่ใช่ไหมพี่ควบคุมสองอันเนี้ยพร้อมกัน
เฮ้ย ไม่ได้ต้องช่องสาม
คุมทั้งหมดเลยซึ่งหมายความว่าพี่ซีสามารถลองเล่นไฟสีได้ด้วยครับแล้วก็นี่กดตัวนี้กดค้างไว้แล้วมันก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ
อ่า อ่าโอ้
product ไหนเข้าก็ใช้สีนั้นอ่าตามสไตล์พวกเรา
แนนลิงก์อีกแล้ว แนนอีกแล้วนะ แนนอะ
แนนอีกแล้วแนนลิงครับจักรวาลแนนไลท์ครับผม
ฮะ เออ แนน
อันนี้พอแล้ว
เฮ้ยมันเคยเห็นใหญ่กว่านี้อีก ที่เป็น lantern ใหญ่
อันนั้น lantern ร้อยยี่สิบครับ
ๆ ใหญ่ได้อีกดีกว่าไหม หรือว่าใหญ่แค่นี้พอแล้ว
ยิ่งใหญ่ก็ยิ่งนุ่มครับพี่แต่ว่าพอยิ่งใหญ่ก็ยิ่งคุมยากเพราะว่าเท่ากับว่าพอมันใหญ่ใช่ไหมพี่ซีไอ้ฟากหลังนั่นนะอาจจะโดนไปด้วย
หรอ อ๋อ
แต่มันนุ่มนะแต่ว่ามันใหญ่แบบว่าผมว่าพอๆกับโซฟา
มันควรจะอันใหญ่อันเดียวหรือมีอย่างเงี้ยสองอัน เวลามีแขกรับเชิญ ยิ่งแบบไหนมันคุม คุมได้ง่ายกว่าแล้วสวยกว่า
เอาแล้วนี่เหมือนกำลังอยู่ในการเลือก decision อะไรบางอย่าง
เอออยากรู้อยากรู้
<laughs> หันหน้าไปดูพี่ทอนว่าพี่ทอนอยากได้ตัวไหน
เออ
ผมเชียร์สองพี่เพราะว่า
สองอัน
มันสามารถเอาไปใช้งานที่อื่นได้ด้วย
อ๋อ
วันนี้พี่แจนอยากได้ลุคนี้ก็เอาไปที่สตูดิโอไปฟากนู้นอยากได้ฟากญี่ปุ่นก็ไปญี่ปุ่นอยากได้ฟากนี้ก็เอาไว้
อ่า อ่า ก็จะเป็นสองชิ้นดีกว่า ว่างั้นเถอะเอาก็เบิ้ลเข้าไป
ใช่ มันแบบเขาเรียกอะไรเคลื่อนเคลื่อนที่ได้ง่ายกว่า
อืม คือการจัดไฟมันให้ ให้มูดให้ feel ค่อนข้างเยอะนะจริงๆจริงๆต้องขอบคุณคุณJiNNมากนะที่แบบมา
ใช่ ใช่ไหมครับ
มาแบบเติมเติมเพราะไฟเพราะว่าจะเห็นว่าในคลิปวิดีโอเราอะตั้งแต่ช่วงปลายปลายปีที่แล้วว่าน้องท่อนมีความสุขมากในการจัดไฟล่าสุดนะไปดูอันที่เป็นแบบเสี่ยวมี่นะที่พี่รีวิวอะจะเห็นว่าแบบไฟแบบโอ้โห
ใช่ตัวที่พี่เปิดเมื่อกี้ป่ะ
สุดๆ
อะไรพี่
สุดๆไงต้องต้อง
ผมยังนั่งผมยังนั่งในข้างในเลยโห ทำงานหนักเหมือนกันนะเนี่ย
คุณJiNN
แล้วก็มีตัวที่พี่แทนรีวิวด้วย
งานหนักไม่เคยทำร้ายใคร
งานหลักไม่เคยทำร้ายใคร
ใช่ไหมไอซ์ไอซ์เห็นด้วยไหม อ่ะไอซ์ stabilizer เขย่าเลย
เขย่าอย่างนี้เลย
เออมือสั่นเลยตอบแบบใช่ใช่
บอกหิวข้าวแล้วพี่หิวข้าว ก็ปกติแล้วเวลาที่เราใช้กล้อง Sony เนี่ย โดยเฉพาะพวกอย่างเช่น เอ เจ็ด สาม ขึ้นไปเนี่ย ขึ้นไปหมายถึงว่ารุ่นที่หลังจากนั้นนะ มันจะมีการถ่ายแบบที่เรียกว่า เอช แอล จี อยู่ ทางเราเนี่ยแนะนำให้ใช้วิธีนั้นมากๆนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราถ่ายโปรไฟล์ปกติแล้วเนี่ย จะเห็นว่าการ handle ของแสงหรือว่าอะไรเนี่ย dynamic หรือว่า stop lens มันเนี่ยได้มันจะได้ไม่เยอะ ไม่เหมือนเวลาที่เราเปลี่ยนมาเป็น เอช แอล จี เราจะเห็นเลยว่าอะไรที่มัน white clip พูดง่ายๆภาษาบ้านเราคือ burn อ่ะ มันก็จะกลับมาทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการถ่าย เอช แอล จี เนี่ยไม่ยากอย่างที่คิด แล้วก็แนะนำว่าถ้าใครมี Sony รุ่นใหม่ๆนะครับ อยากให้ลองถ่ายเป็น เอช แอล จี แล้วก็เอามาย้อมนั่นเองนะครับผม ที่จริงว่าจะถามเลยว่าตั้งแต่พี่ซีเริ่มเปลี่ยนไฟมาเป็น Nanlite นะพี่ หรือไฟอะไรก็ตามแต่เนี่ย
อืม
รู้สึกว่าไฟมีการช่วยยังไงในด้าน production บ้างครับ เพราะปกติคนส่วนมากก็จะซื้อเลนส์ก่อน
ค่ะ
พยายามซื้อกล้องใหม่ก่อน ซื้อนู่นที่นั่นก่อน แต่ว่าพอคนที่ได้ซื้อไฟจริงๆอ่ะจะรู้ว่าไอการซื้อไฟนี่แหละคือจุดเปลี่ยนของภาพจริงๆ
เออคือเรารู้สึกว่ามันจุดไฟในตัวเราค่ะ
ให้ผมชอบ
การมีไฟทำให้เรารู้สึกว่าท่อนมันดีมากอะไรอย่างเงี้ยคือมันตื่นเต้นตรงที่ว่าอ้าวอ๋อผสมสองสีเป็นอีกฉากหนึ่งผสมใส่
อีกฉากหนึ่งใช่ไหมพี่
งั้นเราไม่ต้องซื้อกระดาษเพิ่มละท่อนแบบกระดาษฉากเชิกอะไรเงี้ยมันเป็นความครีเอทีฟอย่างหนึ่งแล้วไฟเบาไฟแรงไฟห่างไฟใกล้ยังยังมีทฤษฎีการใช้
ใช่ อืม
เอ่อพวกนี้อีกอะเรารู้สึกว่ามันเป็น
พอเปลี่ยนไฟทุกอย่างเปลี่ยนเลย
มันเปลี่ยนเลยไม่ต้องเปลี่ยนสตูดิโอไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเยอะเลยแค่ควบคุมไฟให้อยู่มืออะเนาะคือดีมากๆทำให้การ
อืม
production เรามันแบบแจ่มมากๆเลยค่ะเดี๋ยวว่าไปแล้วก็เพิ่มอีกสักห้าดวงเนาะไม่ผิดเนาะ
เดี๋ยวจะลองคุยให้นะครับ <laughs> อย่างแรกคือรีโมทก่อน
ให้หมดมาก่อน
ได้ครับ งั้นความตลกสุดก็คือ ผมคิดว่าทุกคนคงรู้จักพี่ซีอยู่แล้ว แต่แบบว่าตามบทผมก็ต้องแบบพี่ซีฝากช่องครับ
ฝากช่องเลยครับโอเคค่ะฝากแบบฝากเยอะมากเลยเนี่ยฝากช่องแรกเลยค่ะก็ฝากเข้าไปกดติดตามกันใน YouTube จะเห็นว่าเป็น behind the scene อย่างหนึ่งเนาะJiNNจัดไฟตอนเนี้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่เคยออกมาพูดถึงเรื่องของแบบ
อืม behind มาก production ที่เราถ่าย
งาน production ที่เป็นงานการถ่ายเชิงภาพอันที่เราภูมิใจมากเลยนะคะเฮ้ยเราต้องทำตอนหนึ่งอะแข่งกันกับJiNNจัดไฟนิดนึง
เอาละชิบหายแล้ว
พูดเล่นพูดเล่นJiNNนี่เป็นอีกหนึ่งเบื้องหลังความสำเร็จเลยวันนี้ขอบคุณมากๆที่มาจัดไฟให้นะคะแล้วก็บอกได้เลยว่าทำให้แบบ motivation ของของสตูดิโอเราสนุกขึ้นอย่างมากเลยแล้วก็ฝากช่องเราค่ะ youtube dot com นะคะ slash ฉัตรปวีนะคะก็เป็นช่อง YouTube ที่เราก็พยายามพัฒนาในหลายๆด้านก็เปิดรับทุกความเห็นด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็จะเห็นว่าหลังๆนะชมแต่กล้องได้นะชมสตูดิโอได้ชมการจัดไฟได้นะมีคลิปที่แบบเพิ่งปล่อยมาแล้วเขาไปเขาไปคอมเมนต์ไว้เขาเลิกชมพี่ไปแล้วเขาชอบคอมเมนต์ว่าตัดต่อจังหวะดีอะไรเงี้ยเฮ้ยคนดูสมัยนี้เขาดูขนาดนี้
<laughs> เออเขาดูขนาดนี้จริงพี่เขาดูว่าแบบเฮ้ยช่องนี้สวยจังช่องนี้จัดไฟสวยอะไรเงี้ย
เขาดูขนาดนี้ เรา เราประทับใจมากทำมาสิบปีเพิ่งมีปีหลังๆที่แบบว่าเขาเขาแบบพูดขนาดแล้วก็มันมัน fulfill ชีวิตคนที่เป็นเบื้องหลังมากนะจริงๆเพราะคนที่เป็นเบื้องหลังบางทีเขาแบบน้อยใจว่ะมาถึงแล้วแบบไม่มีใครเห็นผมเลยพี่เลยอะก็จริงๆแล้วเป็นตัวตนของทีมงานเราทุกคนที่แบบมีความพยายามในการพัฒนาฝีมือแล้วก็คุณภาพ
ใช่ อืม พุชงานพวกนี้ออกมา
push งานพวกนี้ออกมาแล้วก็มีสินค้าใหม่ๆจริงๆแล้วบางทีรีวิวแค่สินค้ามันไม่ตอบโจทย์แต่ว่าพอได้เอามาใช้จริงๆแบบนี้เราว่ามันทำให้พัฒนาทักษะใหม่ๆที่หุ่นยนต์ทำแทนไม่ได้แน่นอนอันเนี้ยเรามั่นใจเพราะว่ามันเป็นงาน
อืม อืมใช่
art มันเป็นสิ่งที่เราคิดไปทำไปและทำอย่างมีความสุขยิ่งถ้าคนดูเห็นแล้วยิ่งจะแบบ happy มากๆนะคะก็ฝากช่องทาง YouTube ช่องทาง Facebook ก็เหมือนกันก็ชื่อชื่อเรานะ Ceemeagain นะคะ TikTok ก็ Ceemeagain นะ Twitter ก็ Ceemeagain
อินสตาแกรม
Instagram ก็ Ceemeagain นะคะ
Bank account
Bank Account บึช
<laughs>
บึชเออได้นะตอนแรกมาเห็นเงียบ
ได้ครับได้เมื่อกี้เมื่อกี้กาแฟเมื่อกี้กาแฟเริ่มทำงานแล้ว
ๆได้เนาะ
ได้
วันนี้ฝากหน้าคุณ JiNN ไว้นะคะอยู่ที่ background เบื้องหลังนะคะก็ทำมาเพื่อคุณ JiNN โดยเฉพาะทำมาประมาณปีนึงแล้วนะคะเจิมแล้วนะวันนี้เจิมแล้วนะ
งั้น ได้ครับงั้นทางผมกับทีมงานขอขอบคุณพี่ซีมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณน้อง JiNN ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
งั้นบ้านต่อไปเราจะไปบ้านใครก็เดี๋ยวติดตามกันนะครับอ้าวไปนู่นไปนู่นไปหน้ากู
ไปเจอ JiNN
เทปนี้สนับสนุน by ใน Live Thailand by ซี โอ บี Media แล้วก็อย่าลืมถ้าจะซื้อไฟให้ไปซื้อที่ Big Camera ด้วยนะครับ